สวัสดีท่านผู้ฟังนะคะ เล่าผีสยองขวัญวันนี้หยิบยกเอาเรื่องล่องแพ เป็นเรื่องที่คุณอ้นได้ไปพบเจอมากับเพื่อนตอนไปเที่ยวล่องแพกัน ทำให้คุณอ้นต้องจดจำทริปนี้ไปไม่มีวันลืมเลยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวสยองขวัญกัน รบกวนเพื่อนๆกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ คุณอ้นเล่าว่าเรื่องราวเรื่องนี้เกิดขึ้นตอนที่คุณอ้นเรียนอยู่มหาวิทยาลัย หลังจากที่คุณอ้นเรียนจบ กลุ่มเพื่อนๆก็นัดกันไปเที่ยวล่องแพ กลุ่มเพื่อนที่ไปกันมีทั้งหมด สิบห้า คน การที่ไปเที่ยวล่องแพในครั้งนี้ ไปกันสองคืนสามวัน พอถึงวันเดินทางก็นัดเจอกันที่มหาวิทยาลัย เมื่อทุกคนมาครบแล้วก็นั่งรถตู้ที่เหมามาไปพร้อมกัน ใช้เวลาเดินทางไม่นานมากนักก็ถึงจุดที่ขึ้นแพ ตอนนั้นทุกคนก็ช่วยขนสัมภาระของตัวเองและของใช้ส่วนกลางลงแพกันหมด ลักษณะของแพนะคะ เป็นแพสองชั้น ชั้นที่สองจะมีห้องนอนสองห้องนอน เป็นห้องนอนขนาดใหญ่ มีบริเวณด้านหน้าสามารถนั่งทำกิจกรรมได้ สามารถนั่งคุยได้ เพราะว่ามีพื้นที่ใหญ่พอสมควร ชั้นล่างด้านหลังก็จะเป็นครัว ด้านหน้าก็จะเป็นโต๊ะอาหาร ด้านล่างก็จะมีห้องเล็กอีกหนึ่งห้อง มีลำโพงขนาดใหญ่ หลังจากที่ทุกคนช่วยกันขนของลงแพกันเรียบร้อยแล้ว บรรดาเพื่อนผู้หญิงก็ขึ้นไปห้องนอน ไปเอาสัมภาระของตัวเองเก็บไว้ที่ห้องนอน ส่วนผู้ชายก็เข้าไปในครัว เพื่อดูเรื่องอาหารเย็น การไปเที่ยวในครั้งนี้ชายหญิงต้องนอนแยกกัน หลังจากที่ทุกคนขึ้นแพกันเรียบร้อยแล้ว พี่เจ้าของแพกับลูกน้องอีกสองคนก็นำเรือเล็กมาลากแพ นำแพไปจอดเทียบท่ากับฝั่ง ซึ่งพื้นที่ฝั่งนั้นจะเป็นพื้นที่ตีนเขา เป็นป่าทึบ เมื่อจอดแพเทียบท่าเรียบร้อย เจ้าของแพก็มาคุยรายละเอียดกับเพื่อนของคุณอ้น คุยกันสักพักหนึ่งก็ขับเรือออกไป ทิ้งให้บรรดาหนุ่มสาวได้สนุกสนานกันอย่างเต็มที่ ช่วงเวลาประมาณห้าโมงเย็น ทุกคนก็ต่างช่วยกันทำอาหารเย็นจัดโต๊ะอาหาร เมื่ออาหารเย็นเสร็จเรียบร้อย ทุกคนก็มานั่งทานอาหารกันและดื่มสังสรรค์ ตอนนั้นเพื่อนบางคนก็นั่งดื่มกัน บางคนก็ขึ้นไปนอนเล่นพักผ่อน กลุ่มเพื่อนผู้หญิงบางคนก็ไปถ่ายรูปตามมุมต่างๆของแพเพื่อลงสตอรี่ ในตอนนั้นคุณอ้นกับเพื่อนชื่อโจก็ชวนกันเดินขึ้นฝั่งเพื่อที่จะเดินไปดูว่าตรงนั้นมันมีอะไรบ้าง เพราะเห็นว่ามันยังไม่มืด ตอนนั้นคุณอ้นบอกว่า ตอนนั้นบรรยากาศบริเวณนั้นเงียบมาก สร้างความวังเวงให้กับคุณอ้นเป็นอย่างมาก แต่ในตอนที่กำลังเดินสำรวจกันอยู่นั้น จู่ๆเพื่อนของคุณอ้นก็ฉี่ตรงต้นไม้ซะงั้น ตอนนั้นคุณอ้นจะหันไปห้ามก็ห้ามไม่ทันแล้ว เพราะโจกำลังฉี่อยู่ตรงต้นไม้ มึงทำอะไรของมึงเนี่ยโจ โหยอ้นแค่ฉี่เองไม่เป็นไรหรอก โจก็พูดสวนคุณอ้นกลับมา จากนั้นเขาทั้งสองคนก็เดินกลับไปที่แพ ไปนั่งดื่มสังสรรค์กับบรรดาเพื่อนๆ เมื่อถึงเวลาห้าทุ่มครึ่ง เพลงก็เริ่มเบาลง จากนั้นเพื่อนบางคนก็แยกตัวออกไปจับกลุ่มนั่งคุย บางคนก็นั่งเล่นคณิตคิดไวกัน ตอนนั้นคุณอ้นนั่งดื่มสังสรรค์กับเพื่อนกลุ่มผู้ชาย ถึงเวลาประมาณตีหนึ่ง เพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อแนนก็เดินมาบอกว่าให้ปิดเพลง ถ้าไม่ปิดก็ต้องเปิดให้เบากว่านี้ จะได้ไม่ไปรบกวนแพข้างๆ หรือส่งเสียงดังรบกวนบริเวณแถวนั้น พอแนนบอกเสร็จแนนก็เดินไป เดินไปคุยกับกลุ่มเพื่อนผู้หญิง กลุ่มบรรดาเพื่อนที่เปิดเพลงก็ปิดเพลงลง ความเงียบก็ย่ามกายเข้ามาแทนที่ คุณอ้นจำได้ว่าตอนนั้นบรรยากาศรอบๆนิ่งมาก ไม่มีแม้แต่ลมพัดสักนิดเดียว ได้ยินแต่เสียงแมลงกลางคืน ส่งเสียงแข่งกับเสียงคนที่กำลังนั่งคุยนั่งเล่นกันอยู่บนแพ คุณอ้นและเพื่อนๆนั่งคุยกันไปสักพัก หัวข้อที่คุยกันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเปลี่ยนมาคุยเรื่องผี คราวนี้ก็ผลัดหมุนเวียนกันเล่า พอถึงตอนที่โจจะต้องเล่า จู่ๆโจก็ลุกขึ้นไปที่ท้ายแพ คุณอ้นรีบวิ่งตามไปกลัวว่าเพื่อนเมาและเดี๋ยวจะเป็นอะไร กลัวโจจะเดินตกแพ พอเดินตามโจไปถึงท้ายแพ ปรากฏว่าโจกระโดดขึ้นไปบนฝั่ง ยืนฉี่อยู่ใต้ต้นไม้ ตอนนั้นโจยืนฉี่ ยืนฉี่ไปก็โยกตัวไปมา คุณอ้นก็รีบกระโดดตามไปที่ตัวโจ พอจับตัวโจได้ ตัวโจเปียกไปหมด มึงมาจับกูทำไม โจบอกพร้อมกับสะบัดมือของคุณอ้น สายตาโจนั้นมองขวางคุณอ้นเป็นอย่างมาก คุณอ้นก็พูดออกไปว่า เดี๋ยวกูพามึงเดินเอง เดี๋ยวมึงตกแพ พูดไปก็เอามือเอื้อมไปจับที่แขนโจ เดินดึงโจให้ขึ้นมาบนแพ แล้วพาโจไปนอน ด้วยความที่คุณอ้นเป็นห่วงเพื่อน ก็นั่งอยู่ใกล้ๆกับที่โจนอน โจหลับไปได้สักพัก คุณอ้นก็ลงไปเข้าห้องน้ำอยู่ที่ท้ายแพ แต่ในขณะที่คุณอ้นกำลังทำธุระอยู่ในห้องน้ำนั้น คุณอ้นได้ยินเสียงคนกระโดดน้ำอย่างสนุกสนาน เขาได้ยินเสียงคนกระโดดก็รีบวิ่งออกจากห้องน้ำไปดู เพราะคุณอ้นเองก็กลัวว่าเพื่อนที่กระโดดไปเล่นน้ำจะเกิดอันตราย เพราะตอนนั้นก็ค่อนข้างที่จะดึกมากแล้ว บรรยากาศรอบๆก็คือมืดมาก พอออกมาดูปรากฏว่าคนที่กระโดดน้ำนั้นกลายเป็นโจ กระโดดไปที่ห่วงยางแล้วก็ค่อยๆลอยมาเกาะแพ คุณอ้นตกใจมาก เพราะว่าโจเองนั้นว่ายน้ำไม่เป็น ถ้าพลาดตกลงไปก็คือว่าจมน้ำแน่นอน พอโจเอามือมาเกาะท้ายแพได้ คุณอ้นก็รีบคว้ามือโจขึ้นมาทันที โจมึงลงไปเล่นน้ำทำไม มึงว่ายน้ำไม่เป็นเดี๋ยวก็ตายห่าหรอกมึง โจก็พูดสวนกลับมาว่าเรื่องของกู โจตอบกลับพร้อมกับทำท่าจะกระโดดลงน้ำอีกครั้ง ตอนนั้นคุณอ้นเรียกเพื่อนที่กำลังเดินมาเข้าห้องน้ำให้มาช่วยกันจับโจ พอเพื่อนอีกสองคนมาช่วยกันจับโจ พาโจไปนอน ระหว่างที่กำลังเดินไปนั้น โจหันหน้ามามองคุณอ้น พร้อมกับส่งรอยยิ้มที่น่ากลัว คุณอ้นบอกว่าตอนนั้นที่เขาเห็นรอยยิ้มของโจ เขารู้สึกว่าสายตาที่โจมอง พร้อมกับรอยยิ้มที่ส่งมาให้นั้น มันดูน่ากลัว มันดูไม่ใช่เพื่อนของเขาเลย จากนั้นก็พาโจไปนอน ตัวของคุณอ้นเองนั้นก็นั่งคุยกับเพื่อนอยู่ที่หน้าห้องนอน แต่พอคุยกันไปสักพักก็ได้ยินเสียงคนกระโดดน้ำอยู่ท้ายแพ ทุกคนที่นั่งคุยกันอยู่ลุกขึ้นพร้อมกันแล้ววิ่งไปดูท้ายแพ แต่ก็ปรากฏว่าคนที่กระโดดน้ำนั้นก็กลับกลายเป็นโจอีก คุณอ้นกับเพื่อนอีกสองคนกระโดดตามลงไป ไปคว้าตัวโจขึ้นมาจากน้ำ โจพูดขึ้นกลับมาว่า อย่ามายุ่งกับกู พูดจบโจก็สะบัดมือของเพื่อนออก แล้วก็กระโดดลงน้ำอีก แต่โชคดีที่เพื่อนอีกสองคนมือไว คว้าแขนโจไว้ได้ก่อน ก่อนที่โจจะกระโดดลงน้ำ จากนั้นเพื่อนที่ช่วยกันก็พาโจไปนอน แต่ครั้งนี้ให้นอนตรงที่โต๊ะอาหาร ให้นอนก็ไม่ยอมนอน โจก็นั่งโยกตัวไปมา ปากก็พูดพึมพำไม่เป็นภาษา พอถามว่ามึงพูดอะไร โจก็หันมามองตาขวาง ทำเอาเพื่อนผู้ชายตรงนั้นที่อยู่นั่งกัน ต้องนั่งเฝ้าเพราะกลัวว่าโจจะไปกระโดดลงน้ำ แล้วบางคนก็รู้แล้วว่าโจไม่น่าจะเป็นโจคนเดิมอีกแล้ว เพราะอาจจะมีผีเข้าก็ได้ แต่ด้วยความกลัวของบรรดาทุกคนก็ไม่ได้พูดเรื่องนี้ออกมา พอใกล้เช้าโจก็เหมือนจะดีขึ้น เพื่อนที่นั่งเฝ้าโจก็ขอตัวไปนอน ส่วนโจนั้นก็นอนอยู่ตรงโต๊ะอาหารเลย จนอ้นต้องพาเพื่อนที่เพิ่งตื่นมามาช่วยกันพยุงโจให้ไปนอนที่ห้องนอน เพื่อนที่ตื่นกันมาแล้วก็ช่วยกันทำอาหาร วันนั้นก็มีอาหารตอนเช้าหลายอย่าง บางคนตื่นมาก็มานั่งทานอาหารเช้า บางคนที่พอจะรู้เรื่องแต่น้อยคนมาก เพราะว่าเพื่อนบรรดาเพื่อนผู้ชายที่อยู่ตรงนั้น ก็ไม่อยากจะบอกให้กับใครรู้ เดี๋ยวจะแตกตื่นกันอีก เพราะยังไงก็ต้องอยู่อีกหนึ่งคืน จนบ่ายโมงโจก็ตื่นขึ้นมา อ้นก็ถามกับโจว่า เมื่อคืนมึงเป็นอะไรของมึง มึงรู้ตัวไหม แต่โจกลับบอกไปว่า กูก็มานอนนะ กูจำได้กูเดินไปเข้าห้องน้ำแล้วกูก็มานอนนี่ไง จากนั้นคุณอ้นก็เล่าให้โจฟังว่าเมื่อคืนโจทำอะไรไว้บ้าง แล้วโจก็พูดว่า เออ ตอนที่กูนอนกูได้ยินเสียงเป็นผู้ชายเหมือนมากระซิบที่หู บอกให้กูไปกระโดดน้ำ กระโดดน้ำสิ มึงไปกระโดดน้ำ หลังจากที่คุณอ้นคุยกับโจเสร็จ ก็หาข้าวหายาให้โจกิน เพราะตอนนั้นโจมีอาการตัวร้อน เย็นวันนั้นเจ้าของแพกับลูกน้องก็มาที่แพ มาดูว่าคนที่แพต้องการอะไรเพิ่มไหม แต่ก่อนที่พี่เจ้าของแพจะกลับ คุณอ้นกับเพื่อนอีกสองคนที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อคืน ก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้กับพี่เจ้าของแพฟัง พอพี่เจ้าของแพได้ฟัง พี่เจ้าของแพทำหน้าตกใจ แล้วก็เดินไปหาโจที่กำลังนอนอยู่ พี่เจ้าของแพก็พูดขึ้นว่า นี่โชคดีนะ รอดมาได้ จากนั้นพี่เจ้าของแพให้โจไปจุดธูปไปขอขมาตรงต้นไม้ที่โจไปฉี่ เมื่อขอขมาเสร็จแล้วพี่เจ้าของแพก็พาโจ คุณอ้น แล้วก็เพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมด พาขึ้นเรือเล็กไปวัดที่อยู่ใกล้ๆบริเวณนั้น พอไปถึงวัดพี่เจ้าของแพก็พาพวกเขาไปหาหลวงตา เล่าเหตุการณ์ให้กับหลวงตาฟัง พวกเขาได้ทำบุญถวายสังฆทาน แล้วหลวงตาท่านก็ให้ศีลให้พร พร้อมกับนำน้ำมนต์แล้วก็เอาพระมาให้กันคนละองค์ ตอนนั้นนะคะ หลวงตาท่านก็ได้ดุโจไปกับสิ่งที่โจทำ จากนั้นพี่เจ้าของแพก็พากันกลับแพ ก่อนที่พี่เจ้าของแพจะกลับ พี่เจ้าของแพก็บอกว่าให้เอาพระที่หลวงตาให้ใส่คอเอาไว้ แล้วก็อย่าไปเล่นพิเรนกันอีก แล้วก็อย่าเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้กับคนอื่นที่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ฟัง เดี๋ยวจะกลัวและจะแตกตื่นกันไปหมด หลังจากนั้นพี่เจ้าของแพก็นั่งเรือลากขึ้นฝั่งไป ส่วนพวกเขาก็นั่งดื่มสังสรรค์กันต่อ แต่คราวนี้ทุกคนรู้แล้วว่าอะไรที่ควรทำและอะไรที่ไม่ควรทำ คืนนั้นจนถึงเช้าเหตุการณ์ทุกอย่างก็ปกติ ช่วงสายวันต่อมาพี่เจ้าของแพก็มาลากแพกลับขึ้นฝั่งเหมือนเดิม พวกเขาก็นั่งรถกลับบ้านกัน เรื่องราวของคุณอ้นที่เล่ามาก็มีเพียงเท่านี้นะคะ คุณอ้นเล่าว่าเหตุการณ์ที่ไปเจอกับบรรดาเพื่อนมาทำให้คุณอ้นต้องจดจำเหตุการณ์นี้ไปอีกนาน แล้วเหตุการณ์ที่เจอก็สอนให้คุณอ้นกับเพื่อนได้รู้ว่าสิ่งไหนที่ควรทำและสิ่งไหนที่ไม่ควรทำ เพราะบางครั้งด้วยความที่คึกคะนองทำไปโดยไม่รู้ก็อาจจะส่งผลให้กับคนที่กระทำนั้นได้รับผลของมันเอง เพื่อนๆที่ไปล่องแพกันก็อย่าไปทำอะไรที่มันไม่ควรทำนะคะ เพราะอาจจะทำให้ไม่โชคดีอย่างที่เพื่อนคุณอ้นได้เจอก็ได้ เพราะเขาบอกว่าเขายังโชคดีที่โจไม่ได้เป็นอะไรมากยังมีชีวิตกลับมาหาพ่อกับแม่ได้ เรื่องราวทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะคะที่รับฟังกันมาถึงตอนนี้